ริญรุ่งเรืองจะไม่มีเงินทองจะไม่เข้าโชคลาภวาสนาจะไม่มีเอาเสาเดียว ลองดูสิมึงจะอยู่ยังไง ผมห้อยพระเครื่องผิดไหมครับก็ไม่ผิดแต่นะห้อยได้ มันจะเป็นอะไรล่ะ สร้างได้แล้วถ่ายรูปให้กูดูหน่อยนะเสาเดียว กูเกิดมากูไม่เคยเห็นบ้านเสาเดียวนอกจากศาลภูมิ นั่นแหละที่กูเคยเห็น จริงๆทำดีนะโมเดิร์นดีออก เผื่อจะมีใครมาบนบานศาลกล่าวเอาหัวหมูหัวไก่ปลาปงปลาผลหมากรากไม้หมากพลูบุหรี่มาถวายมึงไม่ต้องไปทำงาน นั่งรอบ้านเสาเดียว นั่งรอคนมากราบไหว้มึงนอนอยู่บ้านเฉยๆ ทำเสายกขึ้นมาแล้วบ้านมึงอยู่บนเสาจบเลย ใช้บันไดปีนบันไดยาวๆปีนขึ้นลงสบาย เดี๋ยวก็มีคนเอาน้ำแดงมาไหว้เดี๋ยวก็มีคนเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาเดี๋ยวก็มีคนเอาหัวหมูหัวไก่ หมูเห็ดเป็ดไก่มาวางผลหมากรากไม้โอ้สบายจะตาย นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำงาน ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องจ่ายใช้โซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้กูเห็นตามสาก็ติดโซลาร์เซลล์เยอะแยะไปไฟส้มๆนะติดเข้าไป อย่าลืมโอ่งนะมีโอ่งสองใบซ้ายขวามีช้างม้าวัวควายด้วยอย่าลืมอย่าลืมคุณตาคุณยายนั่งด้วยนะโอ้ไม่ได้อันนั้นมันเป็นเจ้าที่ เออ เอาชงเอาฉัตรไปวางด้วยจะได้มีความสวยงามเอาผ้าสามสีไปผูกขา เอาช้างเอาม้าไปนั่งขี่ไว้คนจะได้ไหว้บูชาเยอะๆกูแนะนำม้าลาย กูแนะนำม้าลายนะ ม้าลายนี่จะมหัศจรรย์มากวางเยอะๆกูรับประกันลาภสักการะเต็ม ม้าลายวางให้เกลือเลย ม้าลายครึ่งหนึ่งไก่ครึ่งหนึ่งก็ได้ไก่ไก่ชน ม้าลายครึ่งหนึ่งเอาเยอะๆไก่ชนครึ่งหนึ่งเอาเยอะๆด้านหน้าตั้งโต๊ะบูชาไว้กูรับประกันเปรมทั้งปี พี่บ้านไม่มีศาลเจ้าที่จะดีไหมครับไม่ต้องมีเลยก็ไม่เป็นไรจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำทางกายวาจาใจของมึงจ้า ไม่เกี่ยวกับศาลภูมิศาลภูมิทำให้บ้านมึงดีไม่ได้ทำให้ตัวมึงดีไม่ได้ดีไม่ดีเลวไม่เลวอยู่ที่สันดานมึงล้วนๆสันดานดีย่อมได้ดีสันดานเลวย่อมได้เลวไม่เกี่ยวกับศาล ศาลสอนหนังสือมึงไม่ได้สอนคุณธรรมจริยธรรมมึงไม่ได้ เปลี่ยนแปลงให้มึงเป็นคนดีคนชั่วคนเลวไม่ได้มึงต้องเปลี่ยนแปลงที่การกระทำทางกายทางวาจาทางใจของตัวมึงเองโดยหลักคำสอนพระพุทธเจ้า You understand? อืม ผมไปถามคนที่เขาไม่ได้คัน ว่าผมหล่อไหมหลายหลายคนก็บอกว่าผมหล่อมากแบบนี้ผมหล่อจริงๆสินะครับใช่ก็มึงไปถามคนอายุเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเขาก็ต้องชมว่ามึงหล่อแหละไหนจะต้อกระจกเอ่ยไหนจะตาฝ้าฟางเอ่ย ไหนจะสติสัมปชัญญะเลอะเลือนเอ่ยไหนจะเป็นอัลไซเมอร์เอ่ย ก็ไม่แปลกที่มึงไปถามคนอายุเจ็ดสิบ แปดสิบแล้วเขาจะบอกว่ามึงหล่อไม่แปลกเลยเป็นเรื่องปกติมาก ไม่แปลกถูกต้องแล้ว ผมสักรูปอาจารย์ได้ไหมครับเรื่องของมึงเถอะ มึงจะมาสักรูปกูทำไมรูปเยอะแยะไม่ไปหาสัก มึงไปเอาโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาสักลงไปไม่จะมาเอากู กูไม่ได้มีคุณูปการอะไรกับมึง กูไม่ได้มีคุณูปการไม่ได้มีอุปการะคุณอะไรกับมึงพ่อแม่มึงน่ะเอาหน้าเขาไปสักนู่นไม่ใช่เอาหน้ากูไปสัก จะเอาหน้ากูไปสักเพื่ออะไร เอาหน้ากูไปสักนี่สักสยองนะ เดินจงกรมเป็นสมถกรรมฐานใช่ไหมครับเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา เป็นคนเอ็นดูสงสารสัตว์โลกมากครับจนรู้สึกว่ามนุษย์เบียดเบียนโลกจนน่ารังเกียจ ผิดที่ mindset เราไหมครับทางธรรมว่าไงบ้าง เราสามารถเอ็นดูสัตว์โลกได้แต่ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเหยียดหยามใคร หน้าที่เราตัด อกุศลออกจากใจ ใครจะเลวทรามต่ำช้าเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราหน้าที่เราคือแก้ไขความเลวทรามต่ำช้าในใจตัวเอง